Lotus Pack and Go by True Digital เปิดตัวระบบชำระเงินอัตโนมัติผ่านแอป True Money Wallet สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีกันสักหน่อยนะครับ ยิ่งนับวันนะครับเทคโนโลยีระบบ เอ ไอ นะครับยิ่งนำถูกมาใช้ในวงการต่างๆ มากขึ้นนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ วงการค้าปลีกอย่างเช่นโลตัสนะครับ จับมือกับ แอป True Money Wallet นะครับ เปิดตัวร้านค้าอัจฉริยะแห่งแรกของไทย ไม่มีพนักงานแคชเชียร์ เราสามารถสแกนหยิบของแล้วก็เดินออกจากร้านได้เลยนะครับ โดยที่ระบบจะชำระสินค้าให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยร้านค้ามีชื่อว่า Lotus Pack and Go by True Digital นะครับ เป็นรูปแบบร้านค้าสะดวกซื้อขนาด สามสิบ ตารางเมตรนะครับ ที่อยู่ภายในโลตัสราชพฤกษ์นะครับ ภายในวางสินค้าสะดวกซื้อกว่า สี่ร้อย รายการนะครับ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสินค้าประเภทเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวนะครับ และ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสินค้าทั่วไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น ผ้าอนามัย กระดาษทิชชู่ เพื่อตอบโจทย์ให้ลูกค้าที่อยากซื้อของแบบไม่ต้องรอแคชเชียร์คิดเงินนะครับ สำหรับขั้นตอนในการใช้งานร้าน โลตัส Pack and Go นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เพียงเราสแกน คิว อาร์ Code เข้าร้านผ่านแอป True Money Wallet โดยนะครับในแอป True Money Wallet ของเราจะต้องมีเงินขั้นต่ำ สองร้อย บาทก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราหยิบสินค้าที่ต้องการนะครับ แล้วก็เดินผ่านประตูกั้นออกจากร้านได้เลยนะครับ ระบบจะคิดเงินค่าสินค้าโดยอัตโนมัตินะครับ หากเราต้องการใบเสร็จสามารถสแกน คิว อาร์ Code บริเวณทางออกร้านได้นะครับ สะดวกสบายง่ายๆนะครับ ด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ จากนี้ไปนะครับเราไม่ต้องรอแคชเชียร์ต่อแถวกันยืดยาวอีกต่อไปนะครับ